านโมนาทำงานประจำรายเดือน แต่โมนาก็มีเก็บคงเก็บขวดเก็บกระปุงกระป๋องอะไรของโมนาขายนะคะ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ ช่วงนี้อากาศดี อากาศต่างประเทศอากาศร้อนนะคะเพราะอากาศร้อนเด็กนักเรียนเขาใช้เครื่องดื่มเขากินเขาดื่มเครื่องดื่มเยอะเราก็ได้หลายนะคะเราก็ได้หลายสองวันเนี้ยโมนาก็ได้ครึ่งเอ่อวันนี้วันพุธสองวันจันทร์อังคารโมนาได้ครึ่งถุงดำแล้วเด้นะคะเก็บขวดเก็บกระป๋องอะนะนะได้ครึ่งถุงดำแล้วอ๋อวันนี้วันนี้โมนาเก็บไปแล้วของตรงนี้โมนาเก็บไปแล้วทำงานสองที่ก็เก็บขวดเก็บกระป๋องขายรายได้พิเศษพี่น้องเอ้ยนะคะ คุณมีนาสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าป้าโมนา สวัสดีค่ะนะคะ โมนาขี้โม้เหมือนเดิมนะคะ ป้าโมนาพาเมานะคะ วันนี้ก็ป้าโมนาก็เมาไปเรื่อยนะคะ สองวันเก็บเอ่อสองวันได้ ได้สอง ได้ได้ครึ่งถุงดำนะคะ แต่เมื่อวานเนี้ยโมนาเทอ่าใช่ไหมใช่เมื่อวานไหมเมื่อวานสิเมื่อวานแหละ ที่โมนาเทเครื่องดื่ม เทเครื่องเครื่องดื่มเก่าหมดอายุนะคะ โมนามันหนักเนาะโมนาก็เลยมัดได้ครึ่งถุงนั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันมีของเก่าใส่ไว้มั่งแล้วนะคะ แต่ถุงดำอะทุกคนก็คงจะรู้นะคะ ถุงดำว่ามันใหญ่ แต่โมนาเทขวดนะคะ มันหนักโมนาก็เลยมัดไว้ครึ่งหนึ่งนะคะเนาะ พี่บัวหลวงก็สวัสดีพี่ไม่ได้แล้วหลายหลายปีเหมือนกัน <laughs> เนาะทำทำเท่าที่เราทำได้พี่บัวหลวงแต่หาอะไรที่รอบๆบ้านทำเพื่อไม่ให้เราเหงานะคะ บางทีโมนาก็ได้นั่งคุยอย่างเงี้ยโมนาก็ไม่เหงานะคะ โมนาไม่เหงา โมนาไม่เหงาโมนาก็เลยนั่งคุยกับเพื่อนๆฝูงๆอย่างเงี้ยมันทำให้เราโอเค ทำงานมีความสุขสนุกไปได้คุยได้ได้เมาส์นะคะเนาะอย่างพี่บัวหลวงพอเราไม่ได้ค้าขายนู่นแหละก็หาคุยหรือว่าหาทำสวนพี่บัวหลวงทำสวน คือหนึ่งทำผลผลิตตัวเองมาขาย ถ้าเราไม่ต้องไปอาศัยคนอื่น เช่น เราไม่ต้องไปอาศัยเราไม่ต้องไปตลาดไปซื้อพวกเอ่อของมาขายนะคะ แต่เราทำสวนทำผักทำผลทำสวนทำผักเราในหลังบ้านเราอะแล้วเอามาวางขายหน้าบ้านพอได้ค่าขนมขนมหรือว่าได้ค่าน้ำมูกน้ำมันเราไว้ทอดไข่กินมันก็ยังโอเคเด้เพราะว่าพี่บัวหลวงมีพื้นที่หลังบ้านตอนนั้นเห็นพี่บัวหลวงปลูกผักปลูกอะไรอยู่นะเออนะลองดูนะคะ ลองดูเนาะ ถ้าโมนากลับไปบ้านเราตอนนี้ก็คงจะสู้แดดก็คงไม่ไหวเหมือนกันนะคะ มีนาในเยอรมันก็สวัสดีจ้าป้าโมนาส่งหัวใจมาให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณมีนาในเยอรมันก็สวัสดีค่ะ คุณบัวหลวงนะคะ น้ำมูก <laughs> น้ำมูกไม่เอาค่ะ น้ำมูกไม่เอาอ๋อเอาแต่น้ำมันใช่ไหมน้ำมูกไม่เอา เอาโอเคโอเค ขายผักนะคะ ผักสวนครัวได้ค่าน้ำมันทอดไข่ก็ยังโอเคอยู่เด้นะคะเนาะ คุณมีนาจะกลับไทยไหมเนี่ย อืม โมนานี่จะกลับไทย ถ้าเดือนกรกฎานี่กลับไทยนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ค่าเงินก็ลงลงอย่างที่บอกต้นคลิปนะคะ ค่าเงินเดนมาร์กตอนนี้ลงเหลือ สี่จุดเก้าเจ็ด เอง กว่าเราจะกลับไทยอีกสองเดือนนี่จะเหลือสักเท่าไหร่ ปีหน้าค่ะ ปีหน้าค่ะ ปีนี้ไม่กลับใช่ไหมเนาะ ปีนี้ไม่กลับกลับปีหน้า อืม โมนาก็ว่าจะเว้นมั่งก็ยังไม่ได้เว้น แต่แต่แต่ก็อยากเว้นปีหน้าเหมือนกันนะ อยากอยากลองเว้นมั่งอืมเว้นแล้วก็อยู่ทำสวนทำอะไรอู้คงจะสนุกสนานนะคะ ช่วงนี้สวนหน้าหน้าหน้าหนาว หน้าหนาวป้าโมนาก็จะอวดหิมะนะคะ ป้าโมนาจะอวดหิมะ ป้าโมนาจะอวดต้นไม้ที่ไม่มีใบนะคะ หรือว่าอวดความหนาวอวดความเย็นนะคะ ส่วนหน้าร้อนป้าโมนาก็จะอวดหญ้าเขียวๆต้นไม้เขียวๆดอกไม้ใบหญ้าผักสวนครัวของป้าโมนา อันนี้ก็คือแชร์ประสบการณ์ชีวิตของป้าโมนาในต่างแดนนะคะ เอ่อคุณมีนาในเยอรมันบอกว่าปีหน้าค่ะถึงจะกลับคุณมีนาในเยอรมันก็บอกว่าไปไทยทุกปีจนค่ะ ทุกปีโมนานะไปทุกปี แล้วจะบอกว่า เอ่อไปไทยทุกปีเว้นรู้สึกว่าโมนาจะเว้นช่วงโควิด ไม่ได้กลับ แล้วช่วงโควิดนั่นก็เพิ่งเสียสามีเก่า ก็ไม่ได้กลับนะคะ มันมันเป็นอะไรที่สมเหมาะสมหม่องไม่ได้กลับหนึ่งถ้ากลับไปที่ก็คงจะจะเยอะนะคะ ร้องไห้น้ำหูน้ำตาเยอะฟูมฟายนะคะ ถ้าเรากลับไป เพราะว่าญาติพี่น้องคงไม่อยากให้กลับมาอีกนะคะ ดีที่โมนาก็มันช่วงโควิดด้วย และสามีเสียด้วย ก็เลยได้อยู่ทำใจ แล้วก็ได้อยู่พักฟื้นใจของตัวเองที่นี่ไปเรื่อยๆ ก็